สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube หนูนาพาไปดูค่ะ อ้าว มีรถอะไรมานาลุง มีตาราชการด้วยนะคะ แต่ลุงไม่อยู่เนาะ ลุงกับป้าไม่อยู่ไปศาล จากกรมการปกครอง ส่วนทางโน้นก็เป็นรถก่อสร้างนะคะ สิริธรรมก่อสร้างมาอีกแล้ว ทางโน้นเป็นสิริธรรมก่อสร้างนะคะ เปรี้ยว เปรี้ยวครับ เปรี้ยวนอนอยู่ใต้รถไถลุงครับ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปถามแอดชัยดูนะคะว่ารถมาทำไม แอดชัยรับแขกเรียบร้อย มาน้องเปรี้ยวมาลูกมา เปรี้ยวได้กระดิ่งนะครับ ก็ต่อให้กระดิ่งเตี้ยเปรี้ยวมานะครับผม
ก็ก็ให้น้องๆก็ให้น้องๆชูใช่ไหมเอกสารรับไว้รอลุงใช่ไหม
อ่า เนี่ยครับ เอกสาร
เอกสารรับไว้รอลุง
ผมไม่ให้เห็นข้างหน้านะครับ
อ๋อได้รับเอกสารนะคะ
เอกสารพอดีทางรถ รถราชการทางวานอนส่งมา
ค่ะ
ถึงลุงพล
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวให้มอบกับลุงอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
อ่ะแค่นั้นแหละเรา
ครับ
อ่ะ
ซองผ้าป่าหรือเปล่าพี่ชัย
สองฉบับเหรอคะ
โอ้
สีขาวขาว
ต้องลองต้องต้องดูเนื้อหาข้างในซองเพราะมันมีใบใบชื่อของลุงมาด้วย
โอ
เป็นชื่อขอ้งลุงมา
เราไปดูวัสดุอุปกรณ์กันดีกว่า
วัสดุอุปกรณ์สำหรับการทำห้องน้ำนะคะ ทำห้องน้ำเด้อค่ะ ไปแล้วนะคะสำหรับรถหน่วยงานราชการไปแล้ว ฝากซองเอกสารไว้ให้ลุงสองฉบับนะคะ รถก่อสร้างก็มาส่งวัสดุ รถส่งวัสดุก่อสร้างก็มาเช่นเดียวกันนะคะ ส่งท่อ
ไม่เป็นไรไม่ไม่เกะกะ
จมน้ำ นี่คือวิธีการเอาท่อลง จากรถ ใช้เครนน้อย มีเชือกมัดห้อยเคห้อยเครนนะคะ ขึ้นแล้ว ตอนจะเอาเชือกออกก็มีไม้รองนะคะ ด้านล่าง อ่า เสร็จเรียบร้อย เชือกออก อึ๊บ อ้าว เอียง อืม ช่วยกันดึงไม้นะคะ เอียง เอียง คนหนึ่งขับอยู่ด้านหน้านะคะ คนหนึ่งดูอยู่ตรงนี้ นี่เอาไปไหน อ๋อ ไม่ตรง วางให้ตรงเหรอ หรือว่าเอากลับหนึ่ง เอากลับหนึ่งหรือเปล่า จะซ้อนสาม อืม เปรี้ยว เปรี้ยว มา เปรี้ยวเอ้ย เปรี้ยวอย่าไป เปรี้ยวมา ลูกอันตราย ก็ทำงานอยู่ลูก มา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  มาหาแม่ เออ โอ้ย น่ารักจังเลย น้ำเปรี้ยว น้ำเปรี้ยวน่ารักจังเลย พูดรู้เรื่องด้วย อือหือ แม่ครับ เปรี้ยวก็อยากรู้อยากเห็นไปหมดแล้วครับ เจอมด จะไปลงทางโน้นนะคะ อือหือ อึบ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  ติดเสาไฟฟ้า เอ้ย ติด อะไร อ่า ต้องมีอะไรรอง ถึงจะเอาเชือกออกได้ ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่น้องค่ะ ที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube หนูนาพาไปดูค่ะ มีน้องมาน้องเปรี้ยว อู้ แม่ดาเพิ่งมาจากบ้านคุณหนิง แม่ดาไปดูสวนผักมานะคะ เพื่อนๆพี่น้องยูทูบเบอร์ของเราที่เฝ้านาวันนี้ ก็มีแอดชัย แอดมน พี่ล้อม พี่ลาวัน แม่ดา พี่เฟื่องบุญชู ป้าท้ายบ้าน หนูนา พาไปดู น้องปอน นะ คุณยายฮันนี่ น้องแอนนะคะ อยู่กันหลายคนด้วยกัน ขอบคุณเด้อค่ะ ที่กดติดตามช่อง YouTube หนูนาพาไปดูค่ะ เดี๋ยวลุงกลับมาจากศาลก็จะมาเร่งสร้างต่อนะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำรวมเด้อค่ะ อันนี้ห้องน้ำส่วนรวมนะคะ ไว้ต้อนรับแขกเนาะ ส่วนห้องน้ำของป้าแตน ยังไม่ได้ทำนะคะ เอาห้องน้ำรวมให้เสร็จก่อน <laughs> คงจะยัง คงจะเอาห้องน้ำรวมให้เสร็จก่อนแน่ๆเลยนะคะ เพราะลุงโฟกัสที่ที่นี่นะคะ <laughs> เร่งทำเร่งทำ เดี๋ยวก็ทำต่อกันไปเรื่อยๆนะคะเนาะ เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนเด้อ สร้างแลนด์มาร์คให้เสร็จไวๆเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจจ้า